ก้าวต่อไปข้างหน้า แล้วพยายามไปด้วยกัน ลุกขึ้นสู้ด้วยกัน
แอร์ในตึกมันเย็น
เฮ้ยแฮ่ทุกคน
ไปเจอกันกี่ครั้งถึงได้ตัดสินใจคบกันเหรอครับ
ฉันยังไม่เข้าใจอะไรเลย
มุกนายยังแป้งเหมือนเดิมเลย
ว่าโลกนี้มีเรื่องที่ทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้
ทำเพื่อรุ่นน้องที่น่ารักไม่ได้เหรอ
แย่แน่นอน
ลองดูไหม วันนี้ดวงซวยแบบสุด
สุดขีดเต็มพลังเลย
แล้วได้เห็นฝันหวานบ้างหรือเปล่า
จะไร้มารยาทก็ให้น้อยๆหน่อยเถอะ
ใช้ของอย่างรู้ค่ามากเลยนะ เอกลักษณ์ประจำตัวเนาะใช่แล้วล่ะ
เป็นผู้ชายน่าสนใจนะ ถ้าจะแย่นะ ขอบใจนะที่ทำให้ฉันเปล่งประกายได้ขนาดนี้
ขอโทษนะ คราวนี้เป็นฉันต้องรีบไปแทน
ฉันขอโทษด้วยละกันว่างานจะ
อะไรอะ
ต้องมาคู่แข่งกันโลกนี้มันอยู่ยาก
เฮ้ยฝึกยังไงก็คงไม่ได้เรื่องหรอก
หยาบคายจะเกลียดคนแบบฉันก็ไม่รู้
เหมาะสม
คนคนเดิม
ดีโน่ก็อยู่
พยายามเข้าก็น่ารักอยู่หรอก
พวกเราต้องเริ่มจากพื้นฐาน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้ลึกยิ่งขึ้น
หรือก็คือเป็นอาชีพสำรอง ตอนตกงานถูกไหม
เย็นชาจังเลยนะ
แต่พวกเราเป็นจอมโจรที่ต้องเสี่ยงชีวิต
เป็นวิธีเดียวที่จะปกป้อง ขนาดเรายังเติมคุณเลยแท้
มาเป็นเพื่อนกับฉันเถอะนะ
ทุกคนกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ไม่เป็นไรนะครับ
เล่ามาซิว่าเกิดอะไรขึ้นทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เหรอ
มาถึงก็จะสู้กันเลยเหรอ
ก็เลยมาทักทายนะครับ
มองเห็นแล้วล่ะ
พูดเองไม่ใช่เหรอว่าใช้ได้นะฮะ
แต่ว่าการใช้คำมันยังพิลึกพิลึกอยู่นะ
โคโคโรเนี่ย ใช้ของอย่างรู้ค่ามากเลยนะ เรื่องนั้นฉันขอโทษด้วยละกันนะคะ
ฉันขอ ใส่นี่ได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมันทำให้กินทุกอาทิตย์เลยได้ไหมล่ะ
พันหนังสือเหรอ
ไปซ้อมข้างนอกไม่ดีกว่าเหรอ
ซื้อนี่ให้หน่อยสิ ดูเท่จังเลยนะ ก็ได้
ทำเพื่อรุ่นน้องที่น่ารักไม่ได้เหรอ
ทำด้วยตัวคนเดียว
ว่าโลกนี้มีเรื่องที่ทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้
สวัสดีครับ
รู้สึกกลัวเหมือนตอนที่มียุงมาเกาะขอโทษนะ ตอนนั้นฉันสับสนนิด
ความรู้สึกเธอฉันเข้าใจ
จนกว่ามันจะเห็นผล ต้องลุยสุดขีดเต็มพลัง
ความรักและความถูกต้อง แบบนั้นมันไม่ใช่พวกเราเลยสักนิด
เชยแหลก
พวกเราทำเพราะอยากทำต่างหากล่ะ สิ่งที่เราอยากทำมีเพียงอย่างเดียว
เพื่อนผมเสียมารยาทเอง
คนสมัยก่อนเขาถึงได้บอกไง ว่าให้ระวังหมาจิ้งจอกมันหลอกเอา